ผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วเพื่อนวันนี้ขออนุญาตมาขายบราวนี่นะครับ โอปป้าบราวนี่อร่อยมากผมพูดจริงนะผมพูดจริงว่าบนผมกินไปหลายชิ้นมากๆผมจะให้ดูเพื่อนๆได้ดู เนื้อจริงๆโหเพื่อนๆให้เลยไม่เคยกินอะไรแล้วขนลุกขนาดนี้มาก่อน สารภาพนะครับว่า นั่งลุ้นไปนะครับกลัวโดนไหว้สวยไหว้ใครผมแกล้งไหว้ไปงั้นแหละให้เพื่อนเห็นดูนี่ดูมาดูเนื้อข้างในกันนะครับ มือสั่นมือสั่นของแท้ ผมนะของแท้ผมนะของจริงนี่ถ้าเพื่อนๆเอาไปแช่ตู้เย็นผมจะบอกให้ว่า อร่อยขึ้นเฮ้ยมือสั่นจริงว่ะพี่ เพื่อนเชื่อป่ะผมจะสารภาพว่า ไอตัวการกดปฏิเสธเพื่อนๆอ่ะมันเล็กมากแล้วนิ้วผมอ่ะแม่งสั่น กดไม่ได้พี่ แต่มันผ่านมาได้แล้วแป๊บนึงก็โอเคเมื่อกี้ตอนเข้า PK คือรัวๆเลยมาทุกทวีปเลย มันสั่นอยู่แล้ว เดี๋ยวผมให้กามินเดี๋ยวให้กามินมาโชว์เปียโนดีกว่ากามินนี่ number one เปียโนอยู่แล้ว ข้าม ให้ไปผ่อนคลายก่อนนะครับผมให้ผมเนี่ยผ่อนคลายก่อนอ่ะ
เป็นโนครับเป็นโน
เดี๋ยวผมให้
สวัสดีค่ะ โอ้ ชาลี
เฮ้ย
Yeah. <gasps> โอ้น่ารักน่ารักน่ารัก piano.
ไม่เป็นไรอย่าชมผมเยอะผมเขิน
โอ้
ของแท้เล่นเก่งนะครับ อืม
<laughs> Sorry, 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 sorry.
ไม่ เป็นไร
Ah, no, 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 no.
ไม่ เป็นไรพื้นบ้านผมสกปรกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อืม
เรามาฟังเขาเป่าคุยนะครับ อย่าตื่นเต้นเนี่ยเพื่อนอย่าเขินเนี่ย เป่าเพราะมากต้องเปิดเพลงกบหน่อยแล้ว
Forget.
ขอโทษครับผม เอาจริงนะ ไอ้คนดูในจอเยอะๆอ่ะไม่น่าห่วงเท่าไอ้คนที่จ้องอยู่นอกจอตอนเนี้ย เยอะจนแบบ เฮ้ยจอ
อืม
today happy ไหม
ดีใจ happy happy มีความสุข
ผมจะบอกให้นะครับว่าเขาดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอเพื่อนๆคนไทยแล้วก็ คนไทยเนี่ยต้อนรับเขาอย่างดีเขามีความสุขมากๆเลยนะครับผมขออนุญาตขอบคุณแทน กามินด้วยจริงๆนะเพราะว่าเขามีความสุขแล้วทุกคนแบบดูแลเขาดีมากๆที่ประเทศไทยนะครับผม People say why I สวัสดีกามิน every day
สวัสดีกามิน
เออ why ชาลีสวัสดีสวัสดี
You me สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ ฉันติดชอบการสวัสดี
ชอบค่ะสวัสดี
I'm not ไม่เคยกลัวอะไรเลยตามจริงแล้วนะ
อืมโอ้
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย เรื่องของเราเนี่ยมันเหมือนพรหมลิขิตที่มันเกิดขึ้นมาขอหน่อยถึงช่วงเวลาอะไรนะครับผม
พิเศษ
เอาโดนบล็อกเลยนะพูดคำนั้นไปแล้วเนี่ย
ได้พูดได้
นี่
80 กล่อง
네
ได้ลายเซ็นคู่มีแค่10เซต
80.
ถึงช่วงนี้แล้ว
เซ็ตคู่
ช่วงคอแห้งคนหนึ่งขอหนึ่ง
เซ็ตคู่10ชิ้นครับขอบคุณครับ
80กล่องที่ว่าแบบว่าพิเศษที่ว่าใครจะได้เป็นลายเซ็นคู่กันใช่ไหม
ใช่
มีใครอยากได้บ้างถามก่อน People say kiss kiss kiss
Kiss.
no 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 ช่วงนี้80กล่องนะครับผมเปิดตะกร้า ไว้10เซตได้ลายเซ็น
แค่10เท่านั้นแค่10เซต
10เซตลายเซ็นคู่
ใช่
ว้าว
เท่านั้น
10กล่องเองเหรอ เซตละกี่กล่อง
เซตละ80กล่อง
แปด
มือหงิกเลยนะ
ไม่ใช่เซ็นแค่10
ไม่ใช่เซ็นแค่10กล่อง
เขาทำตะกร้าไว้อยู่แล้วค่ะ
มีตะกร้า
โอเคก็คือว่า
ให้กามินบอกว่า ชลีดูในตะกร้า
งั้นเพิ่มไปเด็ก1
กามิน
นาทีนะครับตั้ง
Yeah.
you say follow challenge ดูในตะกร้า
눈에 닦아.
แบบ
รอยังไม่เปิด
อ่ะยังไม่เปิดตะกร้า
รอ
ยังไม่เปิดตะกร้า
ต่อ เข้าใจ
เข้าใจ
ขอบคุณ
Yeah.
โปร80กล่องเปิดตะกร้าไว้10เซตนะครับผมได้ลายเซ็นคู่นะครับผมคู่คือทั้งผมทั้งกามินเลยนะ
เปิดยัง
아니 나는
กำลังครับ
พร้อมรูปถ่ายด้วยเหรอพี่
너무 타이
อ้าวเนี่ย
เปิดรูปประชาชน
พร้อมรูปถ่าย
ซื้อได้ครับ
ใครเร็วใครได้ก็คือว่ารูปถ่ายคือให้คนเดี๋ยวผมถือแล้วให้คนแคปหน้าจอเอาอันนั้นก็เป็นรูปถ่าย <laughs> มีใครด่าผมยังเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
No, no.
30
찰리, I for you.
โอเค
짜잔.
เจอจัน
You know? You see?
ว้าว ว้าวน่ารักจริงนะครับผม
เปิด
I love you ทุกคน
เปิดเลย
แปดคน
เปิดนะเปิดแล้วส่งสัญญาณ
ทำอะไรคิดดีๆนะ
10
ผมคิดจริงนะเรานับถอยหลังเนี่ยนะครับ7
9
6 5เพื่อนๆเตรียมกดที่ตะกร้าเลยนะเพราะว่าเปิดตะกร้าปุ๊บคือกดเลยอันนี้คือได้ลายเซ็นคู่กันด้วยนะครับผม
4 3
2
สอง
1 น่าดูเซ็ต
หนึ่ง
มาแล้ว
ตุ้ม
ตัวเต็มตัวตะกร้ากำลังไปกำลังขึ้นครับกำลังจะขึ้น
นี่ได้แบบเขาไม่ใจเลยนะผมนึกว่าแบบว่านั่งแล้วจะโดนแบบว่าปั๊บ หอมก้งหอมแก้มนะครับไม่มีหรอกครับผมเพราะว่าเขาผมเนี่ย ไม่ป๊อต อืม
ไป
Oh.
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตะกร้ากำลังมา
แต่ก็เขินก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะเผื่อมีหันมาปุ๊บนี่คือแบบ <laughs> เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจจริง
No, no.
โอเคโล่งอก หมดยัง
ยังไม่ได้เปิด
เปิดแล้วนะครับเปิดแล้ว
เปิดยัง
เปิดแล้วครับ ตะกร้าไปหรือยังครับ
ยัง
มีแค่10เซตนะ
ยัง
Start now. <laughs> You know so?
Yeah, Korean song.
Oh, really?
Yeah อ่ะจริงเลย
달랄랄리.
นี่หล่อไหม
Oh, my phone.
หล่อปะ
Yeah.
อืม
Oh.
ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วครับ
ตะกร้าขึ้นแล้วใช่ไหมครับผม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ใครกดตะกร้าตอนนี้นะครับผม แปดอะไรเอาทำอะไร
ขึ้นยังครับ
80ไอเนี่ยคือ คุณจะได้ลายเซ็นคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเซ็นกันตรงนี้เลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ผมจะนั่งเซ็นให้เพื่อนๆเลยตรงนี้ โน่นโน่นโน่นโดน
Yes.
อืม
หนึ่ง
น้องแน็ก
หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งอ่ะ
หนึ่งหมื่น
บอกอันนี้ด้วยเพราะว่ามันขึ้นมาสองตะกร้า
หนึ่ง หมื่น
โปร 50กล่องนะครั้บผม10เซตได้ลายเซ็น
โอ ลายเซ็น
ได้ลายเซ็นเลย
ไอลายเซ็นเลย
แน็ก5กล่องกามิน5กล่องใครเร็วใครได้นะครับผมหมดยังเนี่ย
แม่ห้าก็ให้ก็
ยัง
เดี๋ยวนี้เราจะมาเซ็นลายเซ็นกันสดเลยนะ
ไลน์ อ่า
80 ชิ้น
ออกไปสองแล้วออกไปสองแล้วออกไปสองแล้วครับ
100 ชิ้น
อืม
80เซต80กล่องออกไปสองชิ้นแล้ว
แดนโชว์ดิ
ตรงนี้ลงไว้ก่อน
Oh, sorry.
เหลืออีก8เซตเหลืออีก8เซต
อะไรก็ได้
ออกไปสี่แล้วครับ
robot มี robot
สี่แล้วเหลืออีก6